แน่นๆเห็นไหมคะ โอเคค่ะ แล้วก็แก้วจะใส่พวก อันนี้นะคะ ใบเตยแล้วก็มีตะไคร้นิดหน่อยค่ะ แล้วก็มีแม็กกี้ แล้วก็มีพริกไทยนะคะ เราจะทอดเตาถ่านนะคะค่ะขั้นแรกก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ แก้วก็ไม่ได้ค่อยได้เข้าครัวค่ะ นี่ก็ถือว่า ครั้งแรก ปกติแม่จะเป็นคนทำกับข้าวให้กินนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จะมีผู้ช่วยตัวน้อยของแก้วนะคะ ก็คือหลานของแก้วเอง น้องลีโอ โอคนกระทะให้อาก่อน ค่ะ รอให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะเบาๆค่ะเดี๋ยวมันกระชอกออกนะคะ แล้วเราก็ถึงจะใส่ตัวจิ้งหรีดลงไปนะคะ แก้วก็ไม่รู้ค่ะน้ำมันพืชใส่กะเอาค่ะ ก็ไม่รู้ว่าพอเปล่าถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยเติมเอานะคะ ค่ะ รอก่อนนะคะค่ะ วันนี้สบายๆค่ะ อากาศ ท้องฟ้า โอเคค่ะแจ่มใสอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงกว่าแล้วนะคะ 5:45แล้วค่ะ ค่ะ เราก็รอให้น้ำมันมันเดือดก่อนนะคะ ถึงจะใส่ ตัวจิ้งหรีดไป ผู้ช่วยตัวน้อยเดี๋ยวเกียมหยิบจิ้งหรีดมาให้อานะรู้เปล่า เดือดยังวะ มือใหม่ค่ะ ค่ะ โอเคนะคะ โอเค ลองใส่ดูก่อนนะคะ
ร้อนยัง
อุ้ยยังไม่ร้อนเลย วาย
ให้ร้อนก่อน ให้มีไฟหน่อย
นี่ยังไม่ร้อนนะคะเพิ่งลองใส่ไป2 ตัวค่ะ เราก็ไม่ค่อยถนัดเข้าครัวเสียด้วยนะ <laughs> พูดตรงๆ บอกตรงๆเลยค่ะ ไม่ค่อยถนัดเรื่องเข้าครัวค่ะ ค่ะ อ้าว แปลว่าน้ำมันเริ่มเดือดแล้ว
ไม่ร้อนอ่ะไม่ร้อน
โอเคค่ะ มาค่ะ ใส่
ถ้าทีละนิดก่อนก็ได้นะ
โอเค ใส่จิ้งหรีดเลย ใส่แค่นี้ก่อนค่ะ ค่ะ ใส่ให้หมดเลยดีกว่าเนาะ ใส่ให้หมดเลยดีกว่า ทำแล้ว เอาให้หมดจัดให้เต็ม กินได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะ ค่ะ เราก็จะ คอยคนนะคะ โอเค นี่ก็คือโฉมหน้า
เซ็งเลย
นี่คือโฉมหน้าดานาแนนจิ้งหรีดทอดของเรานะคะ ค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน